ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปติดตามสถานการณ์โควิด -19 ที่จังหวัดสงขลากันนะครับล่าสุดได้มีเคสของพนักงานประจำชุดพยาบาลของเทศบาลเมืองควนลังในอำเภอหาดใหญ่ครับติดเชื้อโควิด -19 จำนวน4รายและมีพนักงานประจำรถพยาบาลที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีก25คน โดยผู้ติดเชื้อได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อพร้อมกับกักตัวเพื่อสังเกตอาการทำให้ทางเทศบาลเมืองควนลังครับต้องประกาศงดให้บริการรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินที่มีอยู่3คันชั่วคราวนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นเวลา14วันนะครับเริ่มมาตั้งแต่วันที่10ถึง23กรกฎาคมครับและประสานรถพยาบาลใกล้เคียงครับมาให้บริการแทนนอกจากนี้ยังปิดให้บริการของศูนย์บริการสาธารณสุขท่าเคียนเขต1ตั้งแต่วันที่10ถึง23กรกฎาคมด้วยนะครับเนื่องจากมีพนักงานประจำชุดรถพยาบาลของเทศบาลเมืองควนลังที่เข้าเวรประจำอยู่ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขท่าเคียนติดเชื้อโควิด -19 รวมอยู่ด้วยส่งผลให้เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์บริการสาธารณสุขท่าเคียนเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน3คนและได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อพร้อมกับกักตัวเพื่อสังเกตอาการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพนักงานประจำชุดพยาบาลของเทศบาลเมืองควนลังที่ติดเชื้อโควิดเป็นการติดเชื้อมาจากภายนอกนะครับไม่ได้รับเชื้อมาจากการรับส่งผู้ป่วยแต่อย่างใดนะครับ ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราขอเป็นกำลังใจให้กับพนักงานประจำชุดพยาบาลของเทศบาลเมืองควนลังทุกคนนะครับทั้งที่ติดเชื้อโควิดและที่ต้องกักตัวครับให้หายและก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับกลับมาให้บริการประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเรายังรอท่านทุกคนอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ภาพรวมของโควิด -19 ที่จังหวัดสงขลากันนะครับยังคงพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทุกวันเลยครับวันนี้ครับพบเพิ่มอีก150คนครับยอดสะสมทะลุ 7,119 คนแล้วนะครับเสียชีวิตสะสม13คนรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว 5,273 คนรักษาตัวในโรงพยาบาล 2,902 คนครับทีนี้เรามาดูแต่ละอำเภอนะครับวันนี้ครับอำเภอหาดใหญ่บวกเพิ่มอีก48คนครับรวมเป็น 1,992 คนเมืองสงขลาบวกเพิ่ม24คนเป็น 1,392 คนจะนะบวกเพิ่ม30คนเป็น972คนเทพาบวกเพิ่ม17คนครับเป็น603คนสิงหนครบวกเพิ่มอีก3เป็น519คนสะเดาบวกเพิ่มอีก8เป็น416คนสทิงพระเท่าเดิมครับ269คน สบายย้อยครับวันนี้บวกอีก14ครับเป็น241คนบางกล่ำบวกอีก1เป็น195คนนาทวีเท่าเดิม113คนรัตภูมิก็เท่าเดิม85คนครับระโนดบวกเพิ่มอีก1เป็น81นาหม่อมบวกอีก2เป็น77ควนเนียงบวกอีก1เป็น51คลองหอยโข่งเท่าเดิมครับ35คนกระแสสินเท่าเดิม11คนครับต่างจังหวัดนี่บวกเพิ่มอีก1ครับเป็น44คนครับส่วนต่างประเทศยังเท่าเดิมครับ23คนนะครับส่วนผู้ต้องขังครับยอดสะสมอยู่ที่ 1,089 คนนะครับ